โออยู่นะเอาดี
ขอบคุณมากแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากว่าขนาดคนดังอย่างแพรรี่ยังตาม
ๆโอ้โห
มาดามฟันนี่เลยอ่ะ
หนูตามหนูตามพี่มาดาเออหนูรู้จักหนูรู้จักหนูรู้จักพี่โอในชื่อในชื่อหลังมากกว่านะ
เอาเหรอคะ
ใช่อ่ะเดี๋ยวหนูดูให้มันดูแบบเออดูหวานหน่อยให้มันดูมีความเป็นชะนีนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูแมนเกินไป
มาดามก็เลยไม่ได้ไปดูแพรรี่พูดถึงจริงๆแล้วอ่ะตอนนู้นอ่ะมีแพรรี่เข้ามาคอมเมนต์หรือหรือให้กำลังใจว่าเออคู่นี้น่ารงน่ารักอะไรมาดามก็ดีใจนะว่าอุ๊ยแพรรี่ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ หนูดูแล้วก็เหมือนวันเนี้ยมีคนเข้ามาพิมพ์มีคนเข้ามาพิมพ์เรื่องเรื่องพี่โอในในในไลฟ์หนูแล้วหนูก็บอกว่าหนูตามหนูดูอยู่หนูเอ็นดูเอ่ออะไรนะหนูเอ็นดูมินโฮแล้วหนูก็ หนูก็จิ้น มันหนูยอมรับหนูก็เป็นคนหนึ่งที่จิ้นมินโฮกับพี่โอเพราะหนูรู้สึกว่าเออหนูดูแล้วแบบทุกคลิปก็คือแบบที่มีแบบ เอฟ ซี มีอาจจะเป็นด้อมนะเขาตัดไปอ่ะมันมันน่ารัก
แต่ว่ามันก็
เออ
ยุติไปแล้วน่ะ
ก็หนูเสียดายอยู่นะ หนูว่าหนูอยากรู้ว่า what happened มันคือมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมันเป็นแบบนี้คือตอนเนี้ยอ่ะหนูพูดในฐานะที่หนูเป็นคนติดตามได้ไหมคะหนูงงว่า จริงๆแล้ว มันมันคือซีรีส์มันคือคอนเทนต์ทั้งหมดหรือมัน มันคือกึ่งคอนเทนต์กึ่งเรื่องจริง คือหนูยังค่อนข้างที่จะแบบ อะไรอ่ะหนูไม่ใช้คำว่าอะไรอ่ะ
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้
อ้าวตายแล้ว
ตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะถ่ายคลิปเล่นๆเราก็มีการแบบ
ค่ะ
เราไม่มีสคริปต์เราก็คิดว่าจะแอลเอิญขำๆแล้วมันก็เลยเถิดไปเรื่อยๆจนเห็นโอกาสก็เลยแบบอ่าก็ลองทำคอนเทนต์กันต่อแล้วก็
ค่ะ
เอาใจเข้าไปเล่น จากที่เราไม่คิดอะไรก็เริ่มความน่ารักก็เริ่มอ่าต่างๆแล้วก็มันไม่ได้มีการเซตอะไรเลยแล้วมันก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นน่ะแล้วก็ทุกคนก็จิ้นกันขึ้นมาแล้วก็อยากให้เราเป็นคู่จริงทั้งทั้งที่ในชีวิตจริงอ่ะมันยากมากใช่ไหมคะแพรรี่เหมือนกับแพรรี่ก็รู้ว่ามันยากอยู่แล้ว
หนูแล้วหนูก็บอกกับคนดูวันนี้เนาะหนูบอกว่าหนูว่าเคยอยู่ในหนูไม่อาจจะเอาตัวหนูไปเทียบกับพี่โอเนาะแต่ว่าหนูว่าเคยอยู่ใน ภวังค์เคยอยู่ในโมเมนต์ที่มันเป็นความ สัมพันธ์และเป็นความรู้สึกที่มันโคตรจะอธิบายยากมากเพราะว่าการที่เราอยู่กับใครสักคนหนึ่งโดยอาศัยวันเวลาและความผูกพันอ่ะมันมีเรื่องที่เราสองคนกับคือตัวเรากับคนคนนั้นน่ะรู้แต่คนอื่นไม่รู้ แต่ปัญหาก็คือบางอย่างที่เราสองคนรู้อ่ะมันเป็นสิ่งที่มันไม่สามารถอธิบายหรือพูดแบบ นิยามนิยามสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้คนอื่นเข้าใจได้แต่มันเป็นมันดันกลายเป็นสิ่งที่ฉันรับรู้ได้นะสิ่งที่เธอทำกับฉันฉันรับรู้ได้ต่อให้เธอไม่ได้พูดว่ามันคืออะไรต่อให้เธอจะบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่แฟนไม่ใช่นู่น แต่ฉันรับรู้ได้อะว่าสิ่งที่เธอทำกับฉันมันคืออะไร
ตอนที่แพรรี่เริ่มต้นกับน้องฟอร์ดอ่ะ ก็ ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายใช่ไหม
ตอนแรกไม่ค่ะแม่แต่ว่าเคสที่หนูพูดอ่ะมันคือเคสที่หนูเคยเคยมีครั้งแรกนานมากแล้วไม่ใช่เคสกับน้องฟอร์ด แต่เป็นเคสกับอีกคนนึงแรกๆตอนนั้นเลยก็คือ
อ่า
คืออยู่ด้วยกันอ่ะมัน สิ่งที่เขาทำกับเราอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ คนที่เป็นพี่น้องกันหรือ
อ่าแล้วเธอ
ทำให้กันคือมันไม่ใช่ต่อให้เขาไม่ไม่อธิบายว่าสิ่งที่ทำคืออะไรแต่เรารู้สึกได้ว่าเช่นเขาพูดว่า เราคือคนที่พิเศษที่สุดของเขา ที่สุดในชีวิตของเขาเลยเราคือคนที่พิเศษที่สุดของเขาเลยแต่เราไม่ใช่แฟนเขา อะไรแบบเนี้ย
แล้วสรุปทำไมมันถึง จบ ถามได้ไหม
ได้ค่ะได้มันจบเพราะว่าเราแค่รู้สึกว่า
จุดอะไร
เราไม่ควรอยู่ตรงหนูแค่รู้สึกว่าหนูไม่ควรอยู่ตรงจุดนี้แล้วเพราะว่าหนู save เขาหนู save เขาเยอะมากเกินไปแล้วหมายถึงว่า หนูแต่ก่อนหนูทนอยู่หรือไม่ใช่จะใช้คำว่าทนอยู่นะหนูพยายามอะเพราะหนูรู้สึกว่าเฮ้ยมัน ตื้ออาจไม่รู้นะหนูอาจจะคิดว่าความพยายามเท่านั้นที่มันครองโลกหรือถ้าเราแบบทำเพิ่มทำคะแนนเพิ่มหรือว่าอะไรอะใจคนมันเปลี่ยนได้เนาะ mindset เราตอนนั้นเราแค่รู้สึกว่าอย่างนี้ว่าเฮ้ยใจคนมันไม่ใช่ฟอสซิลอะมันไม่ใช่อะไรที่มันแบบคงที่มันเปลี่ยนได้ถ้า เออให้เวลาเขาอีกนิดนึงพยายามมากขึ้นอีกนิดนึงมันอาจจะได้จนจนแบบเราแบบ ทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจนมาถึงวันนึงแล้วรู้สึกว่า เราเรา เรา save เขา มากเกินไปแล้วอะหมายถึงว่ามันมันมีความรู้สึกว่ามันมันทำเพื่อเขามาก
พอแล้ว อ่ะ
มากจนเราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรแล้วจนมาถึงจุดหนึ่งเราก็รู้ว่า
น้ำ น้ำหยดลงหินแต่มันก็ไม่กร่อนสักที
มันไม่ก่อนแต่หินมันดันเล่นด้วยกับเราสิแต่ว่า
<laughs> อ๋อฉันรู้ละ
ไม่คือถ้าหินมันอยู่เฉยๆอ่ะมันจะไม่มีปัญหาหรือถ้าหินมันตัดบทน่ะมันก็จะจบใช่ไหมคะพี่โอถ้าหินมันตัดบทหินมันดันไม่ตัดบทไง
แสดงว่าตอนนั้นอยากได้ยินคำว่ารัก อยากได้ยินคำว่าแฟนใช่ไหม
อ่ะประมาณนั้นค่ะประมาณนั้น
อ่าเห็นไหมล่ะทุกคนก็เหมือนกันละมั้ง
เนี่ยแล้วหนูก็เอามาพูดแล้วหนูก็รู้สึกว่าเอ้ยทุกคนฟังนะไม่ได้ว่าจะไปพูดถึงกรณีของมาดามมาดามฟินนะแต่ว่าเอ่อพูดถึงตัวเองว่ามันเคยเจอ มันเคยมันเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันโคตรจะอึดอัดโคตรจะอธิบายยากแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีแต่กูอะรู้แต่บางอย่างกูพูดไม่ได้เพราะกูก็ต้อง save ผู้ชายเพราะว่าถ้ากูพูดเยอะอะไรเยอะ ผู้ชายก็ดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ มันมีเรื่องให้ทัวร์ลงเราได้ตลอด
ถูกต้อง
แต่ว่าแต่ว่าแพรรี่ก็ผ่านมาได้ทุกครั้ง แล้วก็พี่เคยไปเจอคุณแพรรี่ที่งานแล้วเป็นช่วงที่ตอนนั้นเหมือนกับมีข่าวเรื่องอกหักนี่แหละตอนนั้นน่าเศร้ามากเราอยากจะเข้าไปคุยเล่นด้วยแต่ว่าหน้าตอนนั้นคือแบบรู้เลยอะว่าแบบเขาเขาไม่ไหวแล้วแต่เขายังคงต้องแต่งตัวไปออกงานแล้วคือสื่ออะก็สัมภาษณ์เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็แบบโหแบบ เขาต้องแข็งแกร่งเบอร์ไหนเนาะ
งานรับรางวัลไหมคะ
ให้งานรับรางวัลค่ะ
ใช่ใช่หนูจำได้หนูเจอแม่ตอนงานรับรางวัล
ค่ะ
ครั้งหนึ่งหนูจำได้หนูจำได้แล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้มีเวลาได้คุยกันมากเนาะตอนนั้น
ใช่ แต่ก็ชอบแล้วก็ก็ดูมาตลอดแล้วก็พี่ยังคิดอยู่เลยว่าถ้ามีโอกาสได้ขึ้นคู่กับแพรรี่เนี่ยพี่ยังอยากขอคำแนะนำหรือ คือมันมันก็ยากเนาะไอ้คำคมที่มันจะต้องมา ช่วยปลอบใจคนเศร้าเนี่ย แต่แพรรี่มีอะไรไหมเผื่อ
หนูไม่มีอะไรหนูแค่อยากแบบเออหนูเข้าหนูอยากแค่มาพูดว่าหนูเข้าใจสิ่งที่พี่โอเป็นอยู่ตอนนี้นะหนูเข้าใจมากๆเลยเพราะหนูเคยอยู่ ในสถานการณ์แบบนี้มาก่อนแล้วหนูเข้าใจมากๆเลยมันไม่ใช่เรื่องที่เรามโนเพ้อเจ้อเพ้อฝันคิดไปเองใช่เรายอมให้คนในสังคมตาหน้าว่าเราคือคนที่มโนเราเป็นคนอะไรใดๆไปเองแต่
ใช่
มันมีบางอย่างที่ ฉันคนเดียวที่ฉันรู้อ่ะฉันรู้ว่ามันคืออะไรระหว่างฉัน กับคนคนนั้นฉันรู้เอาไม่เป็นไรถึงฉันไม่สามารถจะอธิบายได้เพราะว่าถ้าไปให้คนคนนั้นมาพูดเขาก็คงไม่พูดเพื่อฉันอยู่ดีฉะนั้นฉันยอมเป็นคนโง่ในสายตาของคนทั้งโลกก็ได้ไม่เป็นไรฉัน โอเคฉันโอเคอะไรประมาณนี้
แต่ว่าความรักมันไม่ใช่ทุกสิ่ง เวลาอยู่ด้วยกันน่ะมันมีความต่างกันเรื่องของนิสัยความชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยมันแบบเขาเรียกว่าลิ้นกับฟันน่ะแพรรี่มันก็ประกอบประกอบกันรวมถึงความกดดันทางสังคมครอบครัววัฒนธรรมมันเยอะไปหมดเลยมันแทบจะมองไปรอบตัวเนี่ยมันก็ยาก มันก็เลยเป็นสาเหตุ
อันเนี้ย อันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญอันนี้หนูเข้าใจว่ามันเป็นมันใช่เลยที่พี่โอพูดอะความรักไม่ใช่เรื่องของคนสองคนนะคะใครที่พูดว่าความรักเป็นเรื่องของคนสองคนอะคุณมี mindset ต่อความรักที่ไม่รอบด้านแล้วก็ไม่เคารพข้อเท็จจริงความรักไม่ใช่เรื่องของคนความรักมันเป็นเรื่องของคนหลายๆคนที่มันจะพร้อมที่จะมาข้องเกี่ยวหรือมีส่วนร่วมในความรักของเรา
ค่ะ
สังคมที่เขาอยู่เพื่อนของเขาผู้คนที่เขารู้จัก โลกที่เขาเคย โลกที่เขาเคยอยู่มาตลอด <laughs> คือมันคืออันนี้เขามึงมึงจะคิดว่าอยู่ดีๆวันหนึ่งเขามาอยู่กับเราแล้วเขาต้องทิ้งทุกอย่างที่มันอยู่รอบตัวเขาเพื่อเรามึงเพ้อฝันแล้วค่ะเป็นไปไม่ได้หรอก เป็นไปไม่ได้
แล้วแล้วความรักปัจจุบันเนี้ยถามได้ไหม
ได้ค่ะ
อะไรที่ทำให้ มันยังคงอยู่ แล้วก็มันเปลี่ยนอะไรแพรรี่บ้างแพรรี่ต้องปรับตัวเปลี่ยนอะไรบ้าง
เปลี่ยนทั้งคู่เลยค่ะถ้าหมายถึงว่าหนูกับฟอร์ดตอนนี้ใช่ไหมคะความรักหนูก็ก็เปลี่ยนทั้งคู่เลยตัวหนูก็เปลี่ยนบางอย่างหมายถึงว่าเปลี่ยนวิธีคิดของหนูที่หนูต้องมองตัวเขาเพราะว่าหนูว่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่หน่อยเนาะด้วยความที่เราจะมองว่าเฮ้ยฉันผ่านโลกมาเยอะนะแล้วฉัน ฉันฉันคือฉันมองทะลุปุโป่งอะว่าเธอต้องตามฉันสิแบบนู้นสี่สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าเธอต้องทำตามฉันแต่ว่าใช่ใช่อันเนี้ยแต่ว่าเนี่ยมันคือความคิดเราไง แต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ความคิดของเขาในวัยเขาเรากำลังจะเอาความคิดของเราซึ่งอายุสามสิบกว่า ไปยัดเยียดให้กับเขาซึ่งเขาเป็นเด็กอายุยี่สิบสี่อ่ะแล้วอายุดันตรงกันอีก <laughs> ฟอร์ดอายุฟอร์ดอายุยี่สิบสี่
ฮะ
ฟอร์ดอายุยี่สิบสี่ค่ะ เออแล้วเราจะเอาความคิดของของเราซึ่งอยู่ในวัยสามสิบกว่าไปยัดเยียดให้กับคนซึ่งเขาเพิ่งผ่านโลกมาในวัยยี่สิบสี่อ่ะหนูก็รู้สึกว่าต่อให้สิ่งที่เราคิดมันคือความหวังดีจากใจความหวังดีบริสุทธิ์ของเรานั่นแหละแต่มันก็ไม่แฟร์กับเขาอยู่ดี มันไม่แฟร์กับเขาฉะนั้น
อืม ไม่ต้องปรับตัวเยอะ
หนูก็เลยหนูก็เลยมาเรียนรู้ตรงนี้ว่าเอออะไรที่เราควรเข้าใจในความเป็นธรรมชาติของเขาซึ่งอยู่ในวัยยี่สิบสี่เราก็ต้องเข้าใจบ้างถ้าความเป็นธรรมชาตินั้นมันไม่ได้นำนำปัญหามาสู่การมีชีวิตคู่ของเรา ถ้ามันไม่ได้มาเป็นอะไรที่มันทำให้ความสัมพันธ์ของเรามันดู มันดูมีปัญหาหนูก็จะไม่ค่อยจะอันนี้เลยก็มันก็ต้องแบบ <laughs> ปล่อยปรงไปเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะ
ครั้งหนึ่งอ่ะเคยที่ เขาเรียกว่าอะไรเดีย เกือบจะละทางโลกไม่เอาแล้วความรักไม่ได้สนใจไปทางธรรมแต่พอ
แม่เอาดีๆก่อน
อ้าวหมายถึงว่าตอนที่เป็นพระอะก็ต้องใช่ไหมแต่พอกลับมาตรงนี้แล้วอะ
อ๋อหนู อ๋อหนูนึกเดี๋ยว หนูนึกว่าแม่จะไปบวชแถวแม่จันแม่อย่าพึ่งนะ
แต่พอ ไม่ไม่หมายถึงแล้วเราอย่างแพรรี่อย่างเงี้ยทำไมถึงเขาเรียกว่าก็เข้าใจว่ายังยังยังมีชีวิตและยังอยากมีความรัก
ค่ะ
รู้ว่า มันจะต้องเจ็บ แต่ก็ยังจะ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 รักอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หนูไม่ได้รู้หนูคือคือหนูเข้าใจนะด้วยอาจจะด้วยเพราะว่าส่วนหนึ่งหนูบวชเรียนมาเนาะหนูจะเข้าใจชีวิตในมุมที่คืออันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับอายุนะการเข้าใจชีวิตในมุมของนักบวชซึ่งจะมองไม่เหมือนกับคนทั่วไปซึ่งหนูว่าได้รับมาตอนที่หนูบวช หมายถึงว่าชีวิตในในมุมที่เราเข้าใจว่าเออความผิดหวังความสมหวังอนิจจังอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติของชีวิตหนูก็จะมี
ค่ะ
อันนึงตรงเนี้ยที่มัน มันเป็นเกาะแล้วก็มาช่วยมาช่วยหนูในระดับหนึ่งเวลาที่หนูออกมาโอเคหนูต้องการความรักใช่แน่นอนเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูออกมาเป็นฆราวาสถือศีลห้าเป็นมนุษย์ปุถุชนหนูต้องหนูต้องหนูอยากมีความรักหนูต้องการคู่ครองหนูอยากมีคู่ชีวิตเหมือนคนทั่วไปแต่ในขณะเดียวกัน หนูไม่เคยมีสักครั้งหนึ่งที่หนูยกเรื่องความรักให้มันมันคือทุกสิ่งของชีวิตเนี่ยหนูจะไม่ทำ
อ่านี่ไง
หนูไม่เคยมองว่าหนูไม่เคยมองว่าความรักคือทั้งหมดเลยฉะนั้นไม่ว่าหนูจะสมหวังกับความรักหรือหรือไม่สมหวังความรักคือ part หนึ่งในชีวิตของหนูแค่นั้น มันคือ part เดียวของหนูซึ่งชีวิตหนูมันมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่ที่หนูหนูควรจะไป เอาเวลาไปมอบให้กับมันเอาความทุ่มเทไปมอบให้กับมัน
แสดงว่าความรัก อาจจะเป็นที่สุดแหละแต่ก็มีอันอื่นที่อาจจะที่สุดเท่ากัน ในชีวิตด้วย
ไม่ ไม่หนูไม่เคยมองว่าความรักคือที่สุดนะคะแม่หนูไม่เคยมอง <laughs> ไม่เคยมองว่าความรักคือที่สุด
เออ มันเลิศตรงนี้แหละเพราะว่าเธอเตรียมตัวเตรียมใจไว้ไงแต่อย่างอย่างพี่อย่างเงี้ยบางครั้งอ่ะพี่ก็ยกให้ความรักเป็นที่สุดในบางครั้งนะพอรู้สึกว่าพอชีวิตเราทำงานมาแล้วอะไรมาแล้วเราก็อยากที่จะแบบประสบความสำเร็จในความรักเราก็เลยทุ่มเท
อืม
อืมพอทุ่มเทไปมากมันก็ มันก็เจ็บมากเป็นธรรมดา โอ้ยดีใจจังเลยอ่ะแพรรี่
เพลงต้องมาละทุ่มเทความรักที่ให้เขานั้นมันมากเกินไป
โอเคแล้วแพรรี่รู้สึกว่า อ่าพอมันจบไปแล้วของบรรดาฟันนี่กับมินโฮเนี่ย หาใหม่ดีไหมคะ
ครั้งสุดท้ายไม่มีอยู่จริงค่ะ ครั้งสุดท้ายไม่มีหนูเคยมีความคิดแบบนี้แม่หนูเคยครั้งครั้งสุดท้ายไม่มีอยู่จริงตราบใดที่เรายังคงมีแรงที่จะก้าวขาอยู่ความรักครั้งสุดท้ายจะไม่มีอยู่จริง ยกเว้นว่าเราจะเจอใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราพอแล้วเขาดีกับเราเราดีกับเขาเราก็จะรู้สึกว่าโอเคพอเราหยุดที่คนนี้ได้เพราะเรารู้สึกว่าคนนี้เติมเต็มในสิ่งที่เราต้องการแล้วแต่ถ้ายังไม่ใช่ครั้งสุดท้ายจะไม่มีอยู่จริง
อ่า
หนูแค่รู้สึกว่าแบบนั้นมันไม่ใช่เรื่องของเรานะคะแม่ที่เราจะรู้สึกว่าเราจะต้องแบบ หยุดที่จะที่จะ เรียนรู้ใหม่เปิดใจครั้งใหม่กับสิ่งใหม่ๆซึ่งมันมันยังรอเราอยู่อะหนูมีความเชื่อแบบนี้ตลอดถ้า mindset หนูเกี่ยวกับเรื่องความรักนะหนูเชื่อตลอดว่าการที่เราไม่ไม่เจอความรักที่สมหวัง ครั้งหนึ่งมันไม่ได้แปลว่าชีวิตเราไม่คู่ควรกับความรักครั้งอื่นๆ มันไม่ใช่สำหรับหนูหนูแค่
ทุกคนปรบมือให้แพรรี่หน่อยโอ้โห
หนูก็เลยอยากให้กำลังใจพี่โอว่าพี่แต่พี่โอโอเคใช่ไหมคะ
พี่โอเคค่ะมันก็มีดิ่งดิ่งบ้างบางทีเราก็แบบมันก็มาจุกอยู่ที่อกบางทีเราก็แบบรู้สึกว่าโอ้ยทำไมนะชีวิตฉันต้องมาเป็นแบบนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหนูอยากรู้อนุขอถามพี่โอบ้างเพราะว่าพี่โอถามหนูเยอะละ <laughs> เนี่ยใครทำให้พี่โอมาอยู่จุดนี้ได้
มันเหมือนกับเล่น TikTok แล้วมันหมด passion เราก็เลยแบบ เราก็ลองแบบ คิดว่าเราจะเดินทางเพื่อไปหาประสบการณ์ แต่เราไม่รู้จริงๆว่ามันจะนำไปสู่ความ จิ้นความรักอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งมันอาจจะเป็นรักครั้งเดียว น้องมินเขาก็ไม่เคยพูดว่าเขา รักเราเป็นแฟนนะ
แต่เขาทำให้เรารู้สึกไหม
อืมตลอดเวลา เออมันก็น้องเขาก็เสิร์ฟด้วย แต่ว่าเขาพูดตลอดว่าเขาก็ไม่ได้ทำไปเพราะว่าแสดงเขาก็ทำจริงอะไรอย่างเงี้ย
หนู หนูอยากรู้ว่าใน moment ที่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ไลฟ์หน้ากล้องกันอย่างเงี้ยหรือไม่ได้อยู่ต่อหน้าสาธารณชนนะคะใน moment ที่เรากับเขาอยู่กันสองคนน่ะในแบบที่เราไม่ได้ติดตลกหรือไม่ได้เล่นหรือในเวลาที่เรารู้สึกแบบจริงจังอ่ะ
ค่ะ
เขาเคยพูดหรือเขาเคยทำอะไรให้ให้ ให้พี่โอรู้สึกได้บ้างไหมคะว่าเขามีใจให้เรา
คือเขา มาอยู่กับเราเลยอะตัวติดกันแล้วก็ ทำกับข้าวให้กิน พาเราไปวิ่งออกกำลังกายขับรถให้ คือยี่สิบสี่ชั่วโมงแบบทุกวันอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเขาก็ทิ้ง ไม่ไปดูแลคุณแม่แต่ว่ามาดูเราแทนคือเขาทุ่มเทไม่ใช่เพราะเรื่องงาน และเขาก็เป็นคนที่ไม่ชอบพูดแต่ว่าการกระทำของเขามันคือมันยิ่งกว่าแฟนที่พี่เคยมีมาพี่ก็เลยแบบไม่ได้ ไม่ได้บอกว่า มาต้องบอกว่าฉันเป็นแฟนหรือเธอไม่ต้องบอกรักฉันก็ได้เพราะสิ่งที่เขาทำมามันคือแบบ คือพี่มีแฟนมากี่คนก็ไม่เคยเป็นแบบนี้พี่ก็เลย เห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาทำแล้วก็แน่นอนว่าฉันก็ต้องใจอ่อนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม อืมเพราะฉะนั้นน่ะต่อให้ไม่ออกหน้ากล้องอ่ะ มินก็ยังคง ตื่นมา กวาดบ้านหุงข้าวชงกาแฟไว้ให้ อะไรอย่างเขาพยายามที่จะทำทุกอย่าง
อยู่อย่างนี้เลยเหรอคะอยู่อย่างนี้เลย
ถ้าอยู่อย่างเงี้ยค่ะนานมาก เอฟ ซี รู้หมดทุกคนเขาถึงได้เขาถึงได้แบบว่า อ่านั่นแหละมันมันก็หวั่นไหว เอฟ ซี ถึงได้รักที่อยากจะเห็นเราสองคน
แล้วแล้วหนูไม่เข้าใจอันนึงที่มี เอฟ ซี บอกว่าไม่รู้หนูไม่รู้นะคะนี่ขออนุญาตเนาะเดี๋ยวไปพาดพิงเนาะคือเขาบอกว่า มันมีเหรอคะหมายถึงว่าว่าช่วงไหนที่ที่มินเขาพูดว่าเขาแบบว่าเขารู้สึกว่าเขาสับสนอยู่หรือว่าอะไรเงี้ยมันมีการพูดอะไรแบบนี้ไหมเหมือนทำเป็นว่าเหมือนว่า ผมก็ยังไม่รู้ตัวเองเหมือนกันว่าจริงๆแล้วใจผมคิดยังไงอะไรแบบเนี้ยเคยมีไหมคะหรือว่าไม่มีหรือว่า เอฟ ซี พูดเอง
เป็นตลอด เขาจะเป็นอะไรที่แบบ อารมณ์เขาจะขึ้นลงเหมือนเหมือนเหมือนมาดามนี่แหละก็คือ วันหนึ่ง ใจฟูมากอีกวันหนึ่งเขาก็จะ อ่าหน้ามึนตึงแล้วก็แบบ คือมันเป็นช่วงอารมณ์ที่ เขาปล่อยใจแล้วเขาก็รู้สึกผิด เพราะว่ามันขัดกับประเพณีเขา
อ๋อ
เพราะว่าเขาก็ยังยึดมั่นว่าวันหนึ่งเขาต้องแต่งงานมีเมียมีลูกให้กับครอบครัวเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นพอเขามาปล่อยใจตรงนี้ปุ๊บ วันรุ่งขึ้นเขาก็จะรู้สึกแบบ เออ อะไร
อีกแล้วไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเผลอทำคือเผลอทำปุ๊บแล้วพอมาคิดเรื่องนี้ก็จะแบบ
ใช่ใช่ใช่มันก็จะ ใช่
เปลี่ยนท่าทีกับเรา
ใช่ใช่
เพราะ อันนี้อันนี้มีความเป็นไปได้เพราะหนูสงสัยเพราะที่หนูหนูตามจากแค่ฟีดอะนะคะใน TikTok อ่ะ คือเหมือนแบบเอ้า เมื่อวานยังถ่ายคลิปแบบดีมากเลยแล้วหนูก็อีกอีกอีกวันหนึ่งหนูถ่ายหนูถ่ายฟีดไปเอ้าเจอแล้วเอ้าประกาศและยุติแล้ว อันล่าสุดเนี่ยนะรู้ล่าสุดแบบที่มานั่งข้างพี่โอแล้วก็แบบว่า
ใช่ เขา
ประกาศแบบเออยุติเออหนูก็งงเอ๊ะอะไร
เขาก็บอกแหละว่าสาเหตุก็คือเขาบอกว่าสับสนแบบนี้จะทำให้พี่โอไม่มีความสุขและทำงานต่อไม่ได้ เขาก็จะเป็นคนถอยเองเขาบอกว่าพยายามต่อไปก็จะกลับมาจบอยู่ที่ความสับสนแล้วก็ทะเลาะกัน แต่ว่าพี่ก็ไม่รู้เหตุผลอื่นที่ประกอบกันมาเราเราก็ไม่รู้นะคะแต่ว่า คือ พี่คิดว่าความรัก มันจะจริงไม่จริงอ่ะมันพิสูจน์กันไปตลอดชีวิต คือเราพูดได้แต่การจะดูแลใครสักคนไปจนถึงแบบ จนแบบเขาเรียกว่าอะไรเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดูแลกันอ่ะมันก็คือ มันใช้เวลาแต่น้องเขาก็ ถอยแล้วไงก็คือ โอเคเราก็เคารพในการตัดสินใจของเขาแล้วก็
แต่มันนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาถอยใช่ไหมคะหนูเท่าที่หนูจำได้
ใช่ค่ะก็เป็นก็เป็นอยู่เรื่อยๆก็เป็นอยู่เรื่อยๆ ต่างคนต่างทนกันนะเธอ
เดี๋ยว มันหมายความว่า ซีรีส์มันอาจจะมีตอนเจ็ดตอนแปดไหมอ่ะหนูขอถามแทนคนดูที่เขาตามอยู่ หนูขอถามหน่อยว่ามันจะมีไหมวันดีคือดีอ้าวมีรถมอเตอร์ไซค์มาหน้าบ้านพี่โออย่างเงี้ยแล้วก็มาอีกแล้ว
ไม่ ไม่น่าไม่น่าเพราะว่าน้องเขาก็หน้าตาซีเรียสแล้วเขาก็เครียด
อ๋อ
เขาก็เครียด แต่ฉันก็ไม่รู้ไง
เพราะว่ามันเคยมีแบบนี้ใช่ไหมหมายถึงว่ามันเคยมีแบบ
ใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่าไม่ไม่น่า
อ่ะมีคนพูดถึงประเพณีก็จริงนะโอเคมีคนพูดถึงประเพณีนู่นนี่นั่นแต่เท่าที่หนูทราบมาเท่าที่หนูทราบมาแล้วดูจากบางคลิปก็เคยพี่โอก็เคยไปบ้านเขาแล้วไม่ใช่เหรอคะเคยคุยเรื่องนี้กับกับครอบครัวเขาแบบจริงจังไหมคะเคยคุยไหมหรือว่าไม่ได้คุยไม่ไม่แตะเลยเรื่องที่ว่าแบบจะแบบ
ไม่แตะ
แย้มแย้มออกมาไม่ไม่ไม่กล้าแตะเลยใช่ไหมคะ
ไม่แตะเพราะว่าพี่ว่ามันเป็นเรื่องของ คือเขาให้เกียรติเรามากพอแล้วที่จะพาเราขึ้นไปแต่งชุดแล้วหูถ่ายรูปครอบครัวติดที่ฝาบ้านด้วยนะ กินข้าวกับคุณแม่แต่เราก็พยายามจะบอกให้คุณแม่สบายใจว่านี่คือเอ่อเราทำงานนะแม่ แต่ว่า มาดามก็รอว่าปาฏิหาริย์มันจะมีไหมซึ่งรู้อยู่แล้วว่ามันไม่มันไม่มีทางมีหรอก มันไม่มีทางมีมันยากเหลือเกินจะอายุใช่ไหมคะจะ เพศสภาพจะวัฒนธรรมคือมันมันไม่ได้ทั้งหมดเลยแต่ว่า
แล้วเขาแนะนำพี่โอยังไงคะวันที่เขาพาพี่โอไปบ้าน
คือคุณแม่เขาก็ดูไลฟ์เราอยู่แล้ว
อ๋อ
อ่าเขาก็แบบ
เอาถ้าเขาดูไลฟ์ถ้าเขาไม่โอเคเขาก็ต้องไม่โอเคแต่แรกแล้วไหมคะหมายถึง
แม่ก็ยังเข้าใจว่าเป็นงาน
อ๋อ
เพราะก็ทุกคนก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบ อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมาดามก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนนะเลยเถิดนะเพราะเดี๋ยวน้องอ่ะจะเสียหายไปมากกว่านี้ถ้าเกิดว่า
อ่านี่แหละเนี่ยประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละจบที่เราเบาที่สุด
เออ เห็นไหมฉันก็ยังคงฉันก็ยังคงก็เหมือนเธอนั่นแหละเราก็โปรเทคเนาะเราก็ปกป้อง
ใช่ใช่มันลำบากใจตรงนี้แหละเพราะว่าถ้าพูดเยอะมันก็คือผู้ชายเขาเสียหายมันก็ไม่ดีกับเราแล้วมันก็กลายเป็นว่าเรามาพูดเพื่อ เอ้ยคิดไปเองพูดไปเองโอเคนั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นแบบเออจบที่เราเบาที่สุด
แต่ว่าที่สำคัญคือวันนี้แพรรี่อุตส่าห์ขึ้นมาคุยด้วยมาดามก็อ่ายินดีที่จะเปิดแผลสดแล้วก็คุยให้ฟังทั้งที่จริงๆแล้วอะ อะไรอยู่ในใจเขาที่ไม่รู้
หนูว่าไม่ใช่แค่หนูนะอันเนี้ยหนูว่าพูดแทนเพราะหนูรู้สึกว่าวันนี้มันแปลกๆหนูไลฟ์แล้วมันมีมันเหมือนมีมันมาเอ่อ เอฟ ซี แม่ไปคอมเมนต์ที่ช่องหนูเยอะมากเรื่องนี้แล้วหนูบอกว่าโอเคถ้าเดี๋ยวหนูมีโอกาสหนูจะขึ้นแล้วหนูจะถามให้
อืม
จะได้แบบเออทุกคนก็จะได้แบบแบบ เออได้ฟังจากจากปากของแม่เองว่าเออจริงๆมันคืออะไรในจุดที่แบบเออบางคนบางทีก็คิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เขาพูดปะล่าให้แม่เขาพูดปะล่าอะไรอย่างงี้
อืม วันนี้แพรรี่คือแบบเรียบร้อยมากเลยอะทุกคน
แล้วปกติหนูไม่เรียบร้อยเหรอ
เอ้าหรอ <laughs> ปกติเรียบร้อยไหม
ไม่เรียบร้อย
<laughs> วันนี้น่ารักมากเลยเป็นเหมือนน้อง
ปกตินะไม่แต่ถ้าเรื่องแบบนี้หนูจะค่อนข้างให้เกียรติเพราะหนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ไม่ไม่ควรล้อเล่นเนาะเพราะว่ามันคือความความรักอะสำหรับบางคนอะเหมือนที่แม่พูดไงที่แม่บอกความรักบางทีมันก็มันเป็นเรื่องที่สุดของเราเหมือนกันนะในจังหวะหนึ่งเพราะเราแบบ จริงจังมากอะไรมากอย่างเงี้ยหนูก็ไม่อยากทำให้มันเป็นเรื่องล้อเล่นมากแค่ความรู้สึกแม่ด้วยแหละก็รู้อยู่ว่ามันแบบ
พี่อะก็จะบอกว่าอ่าคือคนหลายคนก็คงจะพูดกับแพรรี่อ่ะ มามากมายแล้วแต่สำหรับพี่อ่ะพี่รู้สึกว่าพี่ได้คำสอนจากแพรรี่ มากมายเช่นเดียวกันเวลาไปออกรายการหรือวิเคราะห์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะบางครั้งพี่ก็ยังรู้สึกว่าเอ่อพี่คิดไม่ทัน พี่คิดไม่ทันแพรรี่แต่แพรรี่อ่ะก็คือมีคำสอนที่มันทำให้พี่อ่ะได้เอามาใช้แล้วก็พัฒนาตรงนี้ขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ยังคิดอยู่เลยว่าโอ้โหถ้าจะขึ้นกับแพรรี่อ่ะพี่คงแบบฉันจะเอาอะไรไปคุยกับเขาวะคือเขาก็ผ่าน การตอบคำถามมาเยอะอะ ที่ไม่มีคำคมหรือว่าไม่มีคำอะไรที่มันเป็นคำแนะนำให้ใครได้เลยอะเพราะตัวเองยังเอาตัวไม่รอด
ไม่ได้อยากได้อะไรเลยแม่พูดตรงหนูมาคือแบบอยากมาฮิวใจแม่แล้วก็อยากแบบเออให้แม่ได้พูดในในส่วนของแม่อะไรแบบนี้หมายถึงว่าเราอะเข้าใจกันแล้วหนูก็อยากมาเล่าให้ฟังว่าที่สำคัญเลยหนูอยากมาเล่าให้ฟังหนูเคยอยู่ในจุดนี้มาก่อนแล้วหนูเข้าใจดีมากว่ามันคืออะไร
ขอบคุณมากที่สุดเลยและพี่ก็หวังว่าสักวันเราจะได้เจอกันนะ
เข้าใจ ยินดีมากค่ะ
นะคะแล้วก็ขอให้ เฮงเฮงโอ้ยเธอเฮงเฮงอยู่ละเธออะสุดๆละสุดๆไปเลย
ขอบคุณมากค่ะนี่แต่คนบอกว่ามาดามกลับมาเป็นเหมือนเดิมเขาอาจจะอาจจะคิดถึงแม่ในเวอร์ชั่นที่แบบเออ recap แม่เคย recap นางงามนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ recap นางงามแล้วก็นั่นแหละโพสต์เพิ่มเล่นตลก
เออเขาอาจจะ รอแม่อยู่
ได้เลยแพรรี่มาดามขอบคุณมากนะที่อุตส่าห์
ขอบคุณนะคะสวัสดีสวัสดี
ด้วย
เอฟ ซี แม่ทุกคนด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีเอฟ ซี แพรรี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะ กดตะกร้าค่ะมาเร็ว ทุกคนดิฉันเหลือเวลาอีกเอ่อ